สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำกังหันลมของทางร้านเรานะครับ กังหันลมของทางร้านเราจะมีสองขนาดนะครับ ขนาดที่หนึ่งครับ ขนาดตัวเล็กนะครับ ขนาดใบพัด ห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขนาดที่สอง ขนาดใบพัดหนึ่งเมตรนะครับ จะมีความใหญ่ประมาณนี้นะครับ นะครับ อุปกรณ์ของกังหันลมจะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับ ลำตัวนะครับ ลำตัวของเราจะทำด้วยเหล็กครับ ทั้งตัวเลยนะครับ แล้วครอบอีกทีด้วย พี วี ซี นะครับพ่นสีขาวทั้งตัวครับ เพื่อความสวยงามครับ และไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ สำหรับเหล็กที่อยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือลำตัวของตัวใหญ่นะครับ อันนี้คือของตัวเล็กครับ ขนาดจะต่างกันอยู่นะครับ อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ตัวใหญ่นะครับ ชิ้นส่วนต่อไปครับ ใบครับ อันนี้ใบของเราจะมีสองขนาดเหมือนกันนะครับ อันนี้ใบขนาดความยาวหนึ่งเมตรนะครับ และ ใบ ห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ อ่า จะมีสองขนาดเหมือนกัน และความต่างจะประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนต่อไปนะครับ จะเป็น แป้นแป้นยึดใบนะครับ แป้นยึดใบของเราจะมีสองขนาดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือของตัวใหญ่ อันนี้คือของตัวเล็กครับพ่นสีขาวเหมือนกันนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปหางเสือนะครับ หางเสือของเราจะ มีคุณภาพหนึ่งคือ จะพากังหันอะลมเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ของเราจะพ่นสีขาวทั้งตัวนะครับ หางเสือของเราจะใช้สำหรับตัวใหญ่และตัวเล็กครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ต่อไปจะเป็นชิ้นส่วนของน็อตนะครับ จะได้ไปประมาณนี้นะครับ ที่ประกอบกับลำตัวและหางนะครับ ลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปเสาเหล็กนะครับ ลูกค้าท่านใดที่จะไม่สะดวกในการหาซื้อนะครับ ทางร้านมีจำหน่ายแยกนะครับ เสาเหล็กของเรานะครับ จะสูงสี่เมตรนะครับ จะตัดเป็นสองท่อน ท่อนละสองเมตร ท่อนล่างจะขนาดสองนิ้ว ยาวสองเมตร อ่ะท่อนบนนะครับ ท่อนบน นิ้วสองยาวสองเมตรเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้ป่ะ ทางร้านจะมีข้อรถไปให้นะครับ ในการที่จะประกอบนะครับ อ่ามาดูวิธีการประกอบเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราอ่ะ นำข้อรถนะครับสองนิ้วมาหมุนเข้ากับเหล็กสองนิ้วเหมือนกันนะครับ หมุน หมุนให้แน่นเลยนะครับ อันนี้อันนี้สมมติแน่นแล้วนะครับ ต่อไปจะเอาเหล็กนิ้วสองครับ อ่า อ่าหมุน หมุนนะครับ อ่าหมุนหมุนหมุนให้แน่นนะครับ โอเค ความยาวจะสี่เมตรครับสี่เมตรกว่าด้วยครับลูกค้านำไปฝังดินครับประมาณห้าสิบเซนนะครับ ฝังด้วยปูนครับฝังแล้วก็เทปูนให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความหนาแน่นนะครับ อันนี้คือเสาสามเมตรนะครับ เสาสามเมตรนะครับของเราจะตัดเป็นสองท่อนนะครับท่อนละเมตรห้าสิบนะครับ อ่าอันนี้ท่อนล่างจะขนาดสองนิ้ว ยาวเมตรห้าสิบ ท่อนบนนิ้วสองยาวเมตรห้าสิบ อ่า แล้วจะมีข้อรถนะครับ อันนี้ข้อรถสองนิ้วรถเสาสามเมตรนะครับตั้งเสาสี่เมตรตั้งขึ้น ตั้งข้าง อันนี้ครับทางร้านจะมีจำหน่ายสองขนาดครับเสาสี่เมตรและเสาสามเมตรนะครับราคาจะต่างกันอยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้เสาสูงก็สี่เมตร สมมติลูกค้าอยากได้เสาต่ำไม่ต้องสูงมากก็สามเมตรนะครับทางเราทางร้านเรามีจำหน่ายเหมือนกันนะครับคือทางร้านขึ้นเสาให้ดูนะครับจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเสาสามเมตรเสาเสาสามเมตรครับ กังหันตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวใบพัดห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้คือเสาสามเมตร กังหันตัวเล็กห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ อันนี้คือเสาสี่เมตร กังหันใบพัดหนึ่งเมตรนะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับความสูง สวยงามครับท่านใดที่จะไม่สะดวกในการหาซื้อเองครับทางร้านเรามีจำหน่ายนะครับ มีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับไม่บวกเพิ่มนะครับส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีทั้งกังหันและเสานะครับ ราคานะครับ ทางร้านจะแจ้งไว้ในโพสต์เลยนะครับลูกค้าไปดูได้นะครับ ทางร้านจะมีโปรโมชั่นต่างๆให้ลูกค้าติดตามนะครับแล้วจะมีโปรโมชั่นในการลดสินค้าแต่ละเดือนด้วยนะครับขอบคุณครับ